มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนาะ เฮาต้องกินกับน้ำปลาแดกจั่งซี้แซ่บ อื้อหือ โอ้ย ฉ่ำมาก เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ แซ่บ ดีงาม กราบสวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ข้อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน โอ้ย <laughs> สตอเบอรี่จ้ะพี่น้อง สตอเบอรี่ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อมาจาก ไอ้ที่เห็นจุกๆนี่เป็นพันธุ์มาจากเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นำเข้าจากเกาหลี ส่วนนี้เป็นส่วนของไทย สั่งจากแอปต๊อกต๊อกเนาะ อันนี้เฮาเสียบไม้มาคักแน่จ้ะพี่น้อง มีอันน้ำจิ้มปลาร้า น้ำจิ้มปลาร้าเพิ่นว่า น้ำจิ้มแจ่วปลาแดกแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วมาแซ่บๆหอมๆ พริกผงก็มีเนาะ ส่วนอันนี้เป็นบักม่วงป่า เว้าไปก็น้ำลายแตกไป มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเบิด แล้วเฮาสิลองซิมของเกาหลีก่อนพี่น้อง กินเปล่าๆ กินซื่อๆก่อนเนาะ มันสิหวานบ่ อันนี้ซื้อมาเกือบ ปู ราคาจุก จุกแฮงเนี่ยพี่น้องจ้ะ <laughs> เกือบพันอยู่เด้ มากินของเกาหลีเบิ่ง แซ่บบ่ หวาน หวานอมเปรี้ยว น้ำลายฟง อันเสียบๆอยู่นี่เป็นของพันธุ์ไทยพี่น้อง สั่งมาจาก บ่ฮู้ว่าอยู่ทางเหนือ เชียงใหม่หรือเชียงราย น่าจะลองกินเปล่าๆดูก่อนเนาะ เดี๋ยวลองกินเปล่าๆดูก่อน นี่พันธุ์ไทย เอาลูกฉ่ำๆ ลูกแดงๆนี่เนาะ อันนี้พันธุ์ของไทย ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่กินได้อยู่ อร่อย ไป เว้าหลาย เราจะกินสตรอเบอรี่กับน้ำปลาร้าฉ่ำๆเลยทุกคน มันมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนาะ อื้อหือ โอ้ย ฉ่ำมาก เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ แซ่บ ดีงาม หมากม่วงเบาเฮาพี่น้อง หมากม่วงเบา มีดปาดมือซะแล้ว มะม่วงเบาที่อยู่ในตู้นมนาน วันนี้แหละ สิกินมันพี่น้อง โห แซ่บๆ คำใหญ่เหมือนกันเด้อ แซ่บ ส่วงด้วย ส่วงด้วยพี่น้อง เมื่อยมาจากงาน เมามาแต่เมื่อคืน ส่วงด้วยไปทีนี้ ครับ หน้าตามันสิแปลกๆ คือจั่งมันเป็นแฝดกันเนี่ยเนาะ พันธุ์ไทยนี่ กินกับน้ำจิ้มแซ่บ กินกับพริกเกลือ อร่อยกัน แซ่บกัน อยากกินไอ้หน่วยเท่าฝ่ามืออะพี่น้อง ที่เป็นรูปฝ่ามือ คือแบบว่าไปซื้ออยู่ร้านมันแล้วมันบ่มีเนาะ มันต้องสั่งจากไส สั่งจากติ๊กต็อกบ่ ติ๊กต็อกก็คือบ่มีขาย ของมันหายากพี่น้อง ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากซื้อ อยากลองกินเนาะ อร่อย ของเกาหลีเนี่ย บ่ต้องกินกับพวกน้ำจิ้มแล้วมันหวาน ความหวานแต่ไม่มาก เบิดนี่ก็เกือบพันอยู่เด้พี่น้อง เฮาสิกินลูกแดงๆ มันก่อนเนาะ ลูกเขียวๆ นี่ มันน่าจะอยู่ได้โดนกว่า อยู่ได้โดนกว่าลูกแดง ฉ่ำเวอร์ คือได้เยอะมากอะ สั่งจากแอปต๊อกต็อกอะ ลูกหน้าตามันก็แปลกๆ ดีนะ สตรอเบอรี่ มันไม่เป็นรูปสตรอเบอรี่อะ แต่ว่ามันเหมือนมันเกิดไกลกันพี่น้อง แล้วมันฟีเจอริงกันนะ แซ่บดี กินมะม่วงเบาก่อน เดี๋ยวสิน้อยใจไปก่อน แซ่บพี่น้อง มะม่วงเบา คุยน้ำปลาแดก <laughs> ย่อยบัดนี้ อื้อหือ ราดเข้าไปพี่น้อง จุ่มเข้าไป โอ้โห แซ่บๆ กันจ้ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง ฮีลใจสุดๆ พรุ่งนี้ก็รู้เรื่อง พี่น้อง สู้กับชีวิต ชีวิตมันสู้กลับเลย กินพันธุ์ที่นำเข้าจากเกาหลีจนเบิดเลยพี่น้อง ไปเด้อ เหลือไว้พันธุ์ไทย กินน่าจะหมดประมาณครึ่งกิโล มะม่วงเบากินบ่ได้ มันเปรี้ยว ไปแช่ตู้เย็นไว้กินมื้อใหม่เนาะ ของดี ว่าขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและติดตาม เฮาลากันไปเพียงเท่านี้พี่น้อง อีกจักลูกก่อนนะ ฉ่ำๆ เนี่ย